สวัสดีครับ ผมนายกฤตภาส จิตรสอนเลขที่สองครับ การต่อวาล์วระบบความดันน้ำมันไฮดรอลิกครับ มาเช็คที่ตาแมวน้ำมันครึ่งหนึ่งครับ จากนั้นไปเปิดสวิตช์มอเตอร์น้ำมันครับ จากนั้นจากนั้นเช็คหัวว่ามันเป็นยังไงมั่งครับ
คลายวาล์วตัวที่หนึ่งออกจนสุดครับ
ไปเสียบที่มอเตอร์ตัว P จากนั้นไปขึ้นตัวบน P ตัว P
หันกลับเข้าสวิตช์หนึ่งครับ เปิด
เช็คตัวที่สองครับ
เครื่องครับ ตั้งแรงดันครับ
ไปมอเตอร์ตัว T
อยู่ที่ห้าสิบบาร์หรือ
ไป ตัวตัวตัวแยกน้ำมันครับ
ห้า กิโลกรัมต่อระดับเซนติเมตรครับ
ตัว T จากนั้นก็เปิดว่าเปิดสวิตช์
เอา
แล้วก็ปรับที่ห้าสิบบาร์ครับ
เอาต่อไปเลย
จากนั้น
ได้ยัง
เช็คหัวครับ เข้าตัวตัวใจน้ำมันไปวาล์วตัวที่สอง จากนั้นเช็คตัวที่สองไปตัว P แล้วก็คลาย แล้วก็เปิดเปิดเครื่องครับ
ตังไง
แล้วก็ตั้งไปสามสิบอะไรนะ
ผมจับเลยเหรอ
ขอบคุณครับ